นักเรียนด้วยกันว่ายังไงทีมข่าวเราไปคุยกับน้องนักเรียนอีกคนหนึ่งนะคะ
เขาว่ายังไง
ซึ่งก็รู้จักน้องที่เสียชีวิตแล้วก็น้องที่ก่อเหตุด้วยเนี่ยเขาให้ข้อมูลแบบนี้ว่าเด็กที่ก่อเหตุเนี่ยปกติเป็นคนนิ่งเงียบนะคะ แล้วก็มีพฤติกรรมที่ฟังแล้วน่าตกใจคือสูบกัญชาด้วยนะ
ครับ
แล้วชอบพกมีดมาที่โรงเรียนนะคะ เพื่อนในโรงเรียนหลายคนก็รู้เรื่องสูบกัญชาเนี่ยแล้วมีดที่ลักษณะคล้ายกับมีดปอกผลไม้ที่พกมาเนี่ยไม่ได้พกเฉยๆ มักจะชอบหยิบมาโชว์เพื่อนด้วย มีเพื่อนมีรุ่นพี่หลายคนเคยไปเตือน บอกว่าห้ามพกมีดมาโรงเรียนนะ ทุกครั้งที่ถูกเตือนผู้ก่อเหตุก็จะมีอาการปกติไม่ได้มีอารมณ์ฉุนเฉียวเลยนะคะ แต่เจ้าตัวก็จะเดินหนีไป
ก็มีการนำตัวเด็กที่ก่อเหตุคนนี้ไปสอบปากคำที่สน.คลองตันเด็กเนี่ยบอกแบบนี้ครับว่ามีปัญหาทะเลาะวิวาทกับนักเรียนผู้เสียชีวิตจริงๆแต่ยังไม่ให้รายละเอียดเพิ่มเติมพยานซึ่งเป็นเด็กนักเรียนที่เรียนอยู่ชั้นเดียวกันก็ให้การว่าทั้งสองคนไม่เคยมีปัญหาทะเลาะวิวาทกันมาก่อนสรุปแล้วไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ข้อมูลหลายอย่างอาจจะยังสรุปไม่ได้ซะทีเดียวเนาะอย่างผอ.ก็บอกว่าไม่ได้สูบกัญชาแต่เพื่อนบอก
ใช่ แต่เพื่อนบอกว่า
เห็นนี่ว่าสูบเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดู